ผมก็ต้องลองดูเป็นเต๋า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 อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ แล้วก็นี่ใบขมิ้นนะครับ ตาม เนื้อผัด ยอดขมิ้นเนี่ยอันนี้เป็นไปครับพริกแกง ใส่พริกแกงลงไป น่าจะได้ที่แล้วนะครับเนี่ยเราใส่ใบ สมุนไพรที่เหลือลงไป ชิมรสชาติครับ โคตรอร่อยเลยเป็นหัวหน้าเชฟสิ
อืม ผ่าน แจ๋ว
เอาความจริง
เอาความจริงหรือความจริง
เอาความจริงใช่ไหม ชิ้นเหนียวแต่อร่อย
ลิ้นมันเหนียวเนาะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวต้ม สวัสดีครับ คนจะแคมป์ EP นี้นะ เราไม่ได้ไปเที่ยวไหน เราอยู่ที่บ้านพี่นาย วันเสาร์ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับ ไปทำงานมาเลิกงานมา ก็เลยแวะมาจะมานอนกระท่อมเล่นกัน เดี๋ยวจะมาทำอะไรกินกันหน่อย อันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับ เป็นเนื้อเศษ นะเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อเศษเนี่ยมาทำไอ้เนื้อผัดยอดขมิ้นกัน มีวัตถุดิบอะไรเพิ่มเติมอีก ก็เดี๋ยวติดตามดูกันนะครับ เรามาซอยเนื้อกันไว้ก่อน หั่นเป็นชิ้นๆเต๋าๆอ่ะเนาะประมาณนั้นเห็นพี่วุฒิมันเคยทำไหมผมก็ต้องลองดูเป็นเต๋าๆเต๋าๆเงี้ยประมาณนี้ครับ
ไผ่
พี่อู๊ดผมมาแล้ว
มาแล้วครับ อุปกรณ์
เจ้าของสูตร
ครบ <laughs>
อันนี้มาแล้วครับ นี่มาแล้ววัตถุดิบมาเพิ่มเติม มีพริกไทย สดๆมาเลยพริกไทยอ่อนนะครับเนาะ
ขาอ่อนครับ
อันนี้
ขาอ่อน
ข่าอ่อนๆ แล้วก็นี่ใบขมิ้นนะครับ
แล้วขมิ้นอ่อน
ตาม เนื้อผัด ยอดขมิ้นเนี่ยอันนี้เป็นยอดมัน แล้วมีตะไคร้ มีอะไรอีกเนี่ย
พริกแกง
พริกแกง อ๋อครับกระเทียมหอมแดง อ๋อ แค่นี้แหละ ใช่ไหม
โอเคแค่นี้
แค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็หั่นแล้วก็ผัด เรียบร้อยครับ
มีเสริมอีกหน่อยครับใบพลู เนาะแล้วก็กระเพรานิดหน่อย แล้วก็ใบอร่อยอีกนิดนึงใบอร่อยนิดนึงนะจ๊ะ มาอันดับแรกใส่น้ำมันลงไปนะจ๊ะ
เทียมเลย
เทียมลงนะจ๊ะ เทียมลงไป ไปครับพริกแกง ใส่พริกแกงลงไป ให้มันหอมๆหน่อย อ๋อ ไม่เห็นจะยากเลย
ครับ
เสร็จแล้วใส่หอมแดงลง พอครับงานทำบ่ฮ้องกันเด้อ
ฮะ จะได้
ครับงานทำบ่ฮ้องกันนะ
อ้าวบอก <laughs> ทำเองเลยบอก
ตั้งไปเรื่อยๆครับให้เนื้อมัน สุกนะถ้าเนื้อเราเหนียวเราก็เติมน้ำลงไปหน่อยเนี่ยผมเติมแล้วนะเนี่ยเติมไปสักนิดนึง ประมาณนะครับ นะแล้วก็ตั้งเคี่ยวไปเรื่อยๆ ตั้งให้มัน เนี่ย ต้มแกงมันไปเรื่อยๆครับให้เนื้อมันเปื่อยหน่อย
พี่มีน้องรุ่นน้องพี่ ไอ้นั่นเหมือนมีบาตาขี่
ไปพอรู้สึกว่าเนื้อมันน่าจะได้ที่แล้วนะครับเนี่ยเราใส่ใบ สมุนไพรที่เหลือลงไป <laughs> วัตถุดิบที่เหลือ
แล้วเดี๋ยวเราก็เอาผักชีตรงนี้ไปโรยหน้า
สังเกตตรงนี้นะครับที่กระทะอย่าไปสังเกตข้างหลังนู่นนะครับ
นี่เดี๋ยว
ผมไม่ได้ชี้เป้านะ
อันนี้ยำอยู่ครับ
ผักชี
ทำอาหาร
อันนี้แกงนั้นทำยำ
ครับ
ไม่เดี๋ยวเอาผักชีตรงนี้ไปโรยหน้านิดนึงก็ดี แต่อุ่นนะ
ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
วันนั้นที่
ชิมรสชาติครับ
มีอยู่แล้วไงพี่เลยบอกเอา
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวชิมก่อน
แต่ที่วันที่ไอ้บัตรไม่ให้อ่ะเป็น
โคตรอร่อยเลยอันนี้ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะครับเนี่ย
ฝีมือครับฝีมือ
พริกแกงอร่อย <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นหัวหน้าอะไรเขาเรียกอะไรนะผู้ฝึกสอน
อ๋อ
เชฟ
<laughs> เชฟเหรอ
เชฟฝึกสอน เขาเรียกเป็นหัวหน้าเชฟสิ
อืม ผ่าน เจียว
เจียวเนาะ
มันต้องเติมแทบไม่ปรุงอะไรเลยอ่ะ
เพราะว่าพริกแกงมันอร่อยอยู่แล้วไง
เนาะ ชูรสกับไม่ได้ใส่ละ
อืม อืม
เพราะเขาใส่มาเยอะแล้วไง
<laughs> ใส่ได้พี่แกงมาหมดแล้วนะ
<laughs> แล้วก็
มาตาพี่นายตาป๋า
เดี๋ยวบอกนะใส่เป็นดุ้นเลยนะ
ตา
ต้องกินกับพริกไทย
จะเนื้อจะเหนียวไปหน่อยก็เดี๋ยวตั้งใหม่ <laughs> เอาสักที
เอาความจริง
เอาความจริงหรือความจริง
เอาความจริงใช่ไหม ชิ้นเหนียวแต่อร่อย
จิ้นมันเหนียวเนาะ
อืม
อร่อยมาก
เดี๋ยวต้มตั้งต้มทำใหม่เนาะ
ตั้งเพิ่ม
<laughs> โอเคเดี๋ยวใส่น้ำต้มอีกทีเลย เนื้อเหนียวไปหน่อย
<laughs> โอเค
โอเค
ย้อนอีกคำนึงย้อน ทำลาย
เอาอีกคำหนึ่งเอาพิสูจน์อีกคำหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่ที่การหั่นค่ะ อืม ไม่เหนียวแล้ว
อ๋อมันมีชิ้นเหนียวกับไม่เหนียวด้วยเนาะ
อืม อือฮึ
อืม
อืม
โอเค <laughs> ไปเดี๋ยวตั้งอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวให้มันเปื่อยๆหน่อย โอเค แค่นี้ก็น่ากินแล้ว